จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ ผมเป็นเกมนัดที่ สอง เอช เค เค เฮลซิงกินะครับพบกับปาเนเวจิสนะครับ เอช เค เค เฮลซิงกินะครับทีมจากฟินแลนด์ ห้า เกมหลังสุดทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง สาม เกมด้วยกันโดยเป็นการแพ้มา สอง เกมติดนะครับโดยสถานการณ์ในลีกตอนนี้พวกเขาก็ยังเป็นจ่าฝูงของลีกอยู่นะครับผมมีสิบหก นัดมี ยี่สิบแปด คะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของปาเนเวจิสนะครับผมทีมจากลิทัวเนียนะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากกว่านะครับผมชนะ สาม เกมด้วยกัน แล้วก็แพ้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นโดยที่สถานการณ์ในลีกพวกเขาก็ถึงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอยู่อันดับที่ เก้า อยู่ประมาณโซนท้ายตารางนะครับยี่สิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนด้วยกัน โดยที่เกมเลกแรกที่เจอกันนะครับก็เป็นทางฝั่งของปาเนเวจิสนะครับที่ชนะไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่า เอช เค เฮลซิงกินะครับต้องยิงถึง สอง สกอร์ด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นในระยะหลังของ เอช เค เฮลซิงกินั้นไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับสวนทางกับฝั่งของปาเนเวจิสนะครับผมที่ชนะมาในเกมแรกแล้วก็ชนะค่อนข้างจะขาดด้วย ดังนั้นมีโอกาสที่พวกเขานั้นจะบุกมายันเสมอให้ได้นะครับหรือแพ้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น ดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ปาเนเวจิสนะครับคิดว่าน่าจะสามารถยันทางฝั่ง เอช เค เฮลซิงกิไปได้ครับไปกันที่คู่ระหว่างไซอัวบูคาเรสต์นะครับผมพบกับวีตุสนะครับไซอัวบูคาเรสต์นะครับทีมจากโรมาเนีย ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากนะครับพวกเขาสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลย ชนะถึงสี่เกมด้วยกันแล้วก็เสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่ทางฝั่งของสเตอัวบูคาเรสต์นะครับผมก็เพิ่งจะลงสนามในลีกไปนั่นเองนะครับโดยที่เกมแรกเนี่ยก็เพิ่งจะเก็บชัยชนะมาได้อีกต่างหากนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับผมวีตุสนะครับจากซานมาริโนนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับชนะถึง สาม เกมด้วยกันก็จริงแต่ก็แพ้มา สอง เกมรวดนะครับผมแล้วก็ฟอร์มการเล่นณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับในการเริ่มต้นซีซั่นใหม่นะครับโดยที่เกมเลกแรกที่เจอกันนะครับผมก็เป็นทางฝั่งของสเตโอบูคาเรสชนะไปถึง เจ็ด ประตูต่อหนึ่งบุกไปชนะด้วยนะครับส่วนดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าสเตโอบูคาเรสต้องยิงถึง หก ประตูด้วยกัน ซึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่าแม้ว่าสเตโอบูคาเรสเนี่ยจะเหนือกว่าก็ตามแต่นะครับแต่พวกเขาก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องยิงถล่มวีตุสแต่อย่างใดเนื่องจากว่าเกมนัดแรกเนี่ยชนะมาถึงเจ็ดมาชนะมาถึง หก ลูกเกิน หก ลูกแล้วก็ตามแต่นะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสที่วีตุสนะครับจะบุกมาแพ้ไม่น่าถึง ห้า สกอร์ด้วยกันดังนั้นเชียร์ไปที่วีตุสนั่นเองนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับไปกันอีกคู่หนึ่งนะครับผมแชมร็อคโรเวอร์สนะครับผมทีมจากไอร์แลนด์นะครับพบกับ พบกับทางด้านของไวกิงเกอร์เลยาวิกนะครับผมทีมจากไอซ์แลนด์นะครับแชมร็อคโรเวอร์ห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างดีเลยนะครับชนะถึงสองเกมชนะเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้แพ้ไปสองเกมนะครับโดยที่เกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะชนะดันดัสมาหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยที่ทางฝั่งของแชมร็อคโรเวอร์สเนี่ยก็เพิ่งก็อยู่ใน ช่วงหัวตารางนะครับผมของลีกอยู่อันดับที่สี่ของลีกนะครับมีสามสิบสี่คะแนนด้วยกันส่วนทางฝั่งของไวกิงเกอร์เวเลยาวิกนะครับผมห้าเกมหลังสุดทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมไม่แพ้ใครเลยชนะถึงสามเกมด้วยกันแล้วก็เสมอไปสองเกมนะครับโดยที่พวกเขาอยู่เป็นอันดับที่หนึ่งของลีกณเวลานี้นะครับมีสามสิบสามคะแนนด้วยกันเกมเล็กแรกที่เจอกันนะครับผมก็เสมอกันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ชนีเกมคู่นี้มองว่าแชมร็อคโรเวอร์สนะครับผมชนะอ่าบางอ่าเสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าแชมร็อคโรเวอร์สนะครับผมพวกเขาได้เปรียบในการเล่นในบ้านแล้วก็การเล่นในบ้านของเขาในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาฟอร์มก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมส่วนทางฝั่งของไวกิงเกอร์เลยาวิกเนี่ยแม้ว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านจะดีแต่นั่นก็เป็นการเล่นในในลีกของตัวเองซะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นมีโอกาสที่แชมร็อคโรเวอร์สนะครับผมจะชนะในเกมวันนี้ไปได้ดังนั้นเชียร์ไปที่แชมร็อคโรเวอร์สได้เลยครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ชอบเลยนะครับผมก็มีทางฝั่งของปาเนเวจิสนะครับผมมีวีตุสและก็แชมร็อคโรเวอร์สครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับชาชีเป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ